สวัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับ วันนี้พาท่านมาชม ธรรมชาติที่บึงบัวสามร้อยยอดนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ หลังจากที่ถูกพายุนะครับสะพานพังไปอันนี้เพิ่งจะ สร้างเสร็จใหม่นะครับก็ ก็จะได้บรรยากาศนะครับพอดีผมเข้ามาตอนเย็นๆก็อันนี้เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือนี้ก็เอาไว้สำหรับ รับนักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปชมบึงบัวซึ่งอยู่ข้างใน จากตรงนี้ไปอีกนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนี้เป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะมี สะพานนะครับสะพานให้ชม เป็น ระยะทางที่สร้างขึ้นนะครับให้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมธรรมชาติ สำหรับที่นี่ก็จะมีบัวนะครับมีต้นกก ที่ท่านเห็นก็คงเป็นสะพานไอที่ดูนกนะครับที่จะสร้างใหม่นะครับนี่ยังสร้างไม่เสร็จ ก็มีกำลังสร้างอยู่ตอนนี้เป็นธรรมชาตินะครับที่ เห็นได้ในขณะนี้นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น มีบัวนะครับมีต้นเฟือ ต้นกกแล้วก็ มีปลาจำนวนมากนะครับเพราะว่าที่นี่ประชาชนก็มีอาชีพประมงนะครับ หาปลาเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เป็น ยามเย็น ยามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ